มาดูการติดตั้งเชิงชายกันนะครับ เชิงชาย ด้านนี้ ผมก็จะยิงติดกับ กับจันทัน เส้นนี้เลยนะครับ ก็ยิงตามแนวมาผมใช้เชิงชายหกนิ้วนะครับ แล้วก็ให้เชิงชาย มันครอบ เหล็ก เส้นนู้ด้วยนะครับให้มันให้โผล่มาเผื่อฝนสาดเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวฝนจะโดนเหล็กนะครับ ก็ผมก็จะลดเชิงชายลงมานิดหน่อยเพื่อให้เชิงชายขอบล่างมันครอบ เหล็กทั้งหมด เดี๋ยวเราค่อย วัดลงมาสักสองเซนแล้วเราค่อยยิงจับนะครับ ส่วนด้านนี้ เราก็ต้อง เอาตัดเหล็กมานะครับเหล็กสามนิ้วคูณ หนึ่งจุดห้า ที่เศษเหล็กที่เหลือๆนะครับ ผมก็มาตัด ยาวประมาณยี่สิบเซน แล้วก็เรามาจับระดับนะครับขั้นแรกเราก็แต้ม เบาๆไว้ก่อนสองจุดนะครับแล้วเราก็ใช้ ใช้ระดับน้ำเนี่ยครับ แล้วก็จับ จับระดับ ให้ตั้งฉากกับพื้นดินนะครับ ตอนนี้ของผมยังไม่ได้แต่ผมก็จะใช้ค้อน เคาะเคาะเคาะเข้าไปให้ให้ได้ระดับน้ำนะครับแล้วก็ทำนี้ ทุกๆหนึ่งเม็ดนะครับตรงนี้เม็ดหนึ่งได้เดี๋ยวก็เม็ดหนึ่งก็เชื่อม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 ไปส่วนช่วงที่รอยต่อสามเม็ดของ ของเชิงชายนะครับเราก็จะเสริม รอยต่อเข้าไปอีกจุดหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากทุกๆหนึ่งเม็ดนี้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ ไปเรื่อยๆจนครบหก หกชิ้นนะครับอันนี้เรา แรกๆเราก็แต้มไปเบาๆก่อนเพื่อที่จะได้เคาะเคาะขยับได้นะครับเพื่อที่จะจับระดับน้ำ ให้ได้ระดับให้ ฟองน้ำ อยู่ตรงกลางนะครับ ตอนนี้ของของผมยังไม่ได้ ผมต้องเลื่อนเข้าไปในอีก ให้ได้ประมาณนี้ครับแล้วเราค่อยเชื่อมติดให้แน่น โอเคเดี๋ยวผมจะติดตั้ง หก หกอันนะครับให้สุดนู้เลยทุกๆหนึ่งเม็ด โอเค แค่นี้ก่อนครับ ตอนนี้ก็ได้ยิง ตัวจับเชิงชายครบแล้วครับแล้วก็ได้ทำการจับเชิงชายไป สองแผ่นแล้ว ก็เหลือด้านท้ายสุดนู้ต้องตัด แผ่นเชิงชายนะครับก็ อีกนิดเดียวจะสุด นี่ครับ ตอนเราจับ เหล็กนี้เราก็จับระดับน้ำนะครับให้มันตั้งฉากกับพื้นดิน เชิงชายที่เราจับไป มันก็จะได้ตั้งฉาก ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวทำการยิงเชิงชายต่อ